สวัสดีครับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้า ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ วันสงกรานต์แล้ว แต่ว่าทางนี้ก็ไม่มีสงกรานต์นะฮะ วันพรุ่งนี้ก็ไม่ใช่วันหยุดต้องไปทำงานตามปกตินะครับ แต่สำหรับคนที่อยู่ไทยนะครับ ที่เล่นน้ำสงกรานต์ก็เล่นกันแต่พอดีนะครับ อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนละกัน ส่วนคนที่เดินทางขับรถไปต่างจังหวัดนะครับ ก็ระวังตัวละกันนะครับ เมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะครับ ส่วนผมที่อยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีเทศกาลสงกรานต์แล้วก็เพิ่งเข้าช่วงฤดูใบไม้ผลิก็เป็นเวลาของอนิเมะช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเอง ที่แรกผมก็เล็งไว้หลายเรื่องเหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วก็เหลือแค่สองเรื่องนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยมีเรื่องที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดเทียบกับเมื่อฤดูที่แล้วที่มี สิบ กว่าเรื่องเนี่ยก็ถือว่าน้อยมากเลยนะครับ เรื่องที่ผมดูในฤดูนี้มี สอง เรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือโบคุระวามินนะคาวายโซกับเรื่องที่ สอง คือซิโดเนียโนคิชิ ทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดัดแปลงมาจากมังงะทั้งคู่นะครับ แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อจนกระทั่งฤดูนี้นะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับโบคุระวามินนะคาวายโซจะแปลเป็นไทยก็คงแปลได้ว่าพวกเราเหล่าบ้านพักคาวายเหตุผลที่ผมดูเรื่องนี้ตอนแรกก็มีแค่อย่างเดียวนะครับก็คือนักพากย์ก็คือฮานาซาวะคานะเป็นนางเอกด้วยนะครับซึ่งค่อนข้าง หายากอยู่พอสมควรนะฮะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของนักเรียนคนหนึ่งนะครับที่พอขึ้นชั้นมัธยมปลายก็ย้ายเข้าบ้านพักแห่งนี้นะฮะ ก็เขาได้ไปปิ๊งกับรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ห้องสมุดแล้วปรากฏว่ารุ่นพี่ผู้หญิงคนนั้นเป็นญาติของเจ้าของหอนี้เอง แล้วก็อยู่ที่หอนี้เหมือนกันนะฮะ เรื่องก็ดูไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเครียดหรือว่าอะไรมากเป็นพิเศษนะครับ ก็คงจะเป็น love comedy ธรรมดานะครับ แต่ที่ผมดูก็อย่างที่ว่านะครับ เป็นเพราะนักพากย์นั่นเอง แล้วพอดูตอนแรกแล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแนวนี้หรือว่าใครที่ติดตามฮานาซาวะคานะอยู่ก็ลองไปดูได้นะครับโบคุระมินนะคาวายโซ อีกเรื่องนะครับซิโดเนียโนคิชิหรือว่าอัศวินแห่งซิโดเนียเปลี่ยนแนวมากเลยนะครับ เป็นเรื่องแนวไซไฟอวกาศ เป็นโลกแบบ post apocalyptic นะครับ หลังจากโลกถูกทำลายไปแล้ว มนุษย์เราอาศัยอยู่บนเศษซากของโลกที่หลุดออกมาจากตัวโลกนะครับ แล้วก็ลอยคว้างอยู่ในอวกาศ เพิ่งดูไปตอนเดียวนะครับ แต่รู้สึกจะเป็นแนวที่พระเอกเนี่ยเป็นคนที่ลึกลับ ลึกลับในแง่ของการที่คนอื่นไม่ค่อยรู้จักที่มาของเขานะครับ เหมือนเขาจะมาจากใต้ดินอะไรประมาณนี้นะฮะ และดูเหมือนพระเอกเนี่ยมีพลังวิเศษสามารถ ควบคุมยานได้เก่งกาจนะครับ ก็ดูแนวอาจจะคล้ายๆกับพวกกันดั้มออริจินมั้งครับที่โอมุโร่อยู่โผล่มาก็แบบเมฟเลยอะไรประมาณนั้น แต่จะว่าไปผมก็เองก็ไม่เคยดูกันดั้มออริจินนะครับ เคยอ่านไอ้ตัวมังงะแค่ไม่กี่เล่มเท่านั้นเอง ก็เป็นอีกเรื่องที่ดูน่าสนใจนะครับ เป็นเรื่องไซไฟอวกาศที่หลังๆมาก็มีค่อนข้างน้อยอยู่นะฮะ ก็โดยเฉพาะฤดูนี้เนี่ยเป็นฤดูที่มีแต่โมเอะโลลินะครับ ซึ่งผมก็ จะว่าไม่ชอบไหมก็ไม่ได้ถึงกับชอบขนาดนั้น แล้วถ้าจะพูดได้ตรงๆก็คือว่าเอียนแล้วมากกว่านะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ใครที่สนใจเรื่องไซไฟแนวอวกาศแล้วก็เบื่อพวกโลลิโมเอะแล้วก็มาดูเรื่องนี้ได้นะครับซิโดเนโนคิชิเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมดูในฤดูนี้ครับ โอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ Vlog พี พี หนึ่งสองห้าก็จบลงสั้นๆแค่นี้แล้วกันครับไม่มีอะไรมากเรื่องที่ดูสองเรื่องนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับกับ Vlog พี พี หนึ่งสองห้าวันอังคารหรือวันพุธโดยมานาวันพฤหัสกับจ๊อบวันเสาร์หน้ากับเกมแล้ววันที่หน้ากับผมครับแล้วเจอกันครับ